สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน ขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงความรักนะคะ ให้กับชาวราศีมีน ว่า จักรวาลขยับนะคะ ส่งผลต่อความรักของคุณอย่างไรนะ ชาวราศีมีนนะคะ ปรากฏการณ์ที่มีดาวย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ปรากฏการณ์ที่มี อิทธิพลต่อความรักของคุณนะ ส่งผลในเรื่องของความรักโดยตรงนะคะ ก็จะมี พระราหูกับ ดาวพฤหัสนะคะ ส่งผลให้ รักของคุณเนี่ยนะ ชาวราศีมีนมีพลังแล้วก็มีจิตวิญญาณเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง นี่ อิทธิพลของราหูนะ ชาวราศีมีนนะคะ คุณอาจจะต้องพบเจอนะคะ กับคนที่รู้สึกผูกพันกับคุณเหมือน เคยรู้จักกันมาก่อนในอดีตชาติ เออ นะ ชาวราศีมีนจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ เห็นปุ๊บแล้วมันเหมือนมันแบบ มัน คนคนนี้รู้สึกว่าเหมือนรู้จักกันมา เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่าง นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้น นะ ส่วนคนมีคู่ นะคะ จะมี คำพูดบทสนทนานะคะ ที่เปิดใจซึ่งกันและกันจะทำให้มีความรู้สึกลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความแนบแน่นในด้านความสัมพันธ์ มากยิ่งขึ้นนะคะ ชาวราศีมีนนะ คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว อันนี้คืออิทธิพลของ ราหูกับดาวพฤหัสนั่นเองนะคะ ส่งผลในเรื่องของความรักของคุณ เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีและไพ่รักออราเคิลว่ามุมมองในเรื่องของความรักนะคะ ของไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ชาวราศีมีนชาวลัคนามีน รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ดีตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลย นะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามช่องหมอดาวนะคะ ให้การตอบรับนะคะ พิมพ์คอมเมนต์นะ แชร์คลิปนะคะ ให้กับหมอดาวนะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ มีความสุข คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา นะคะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะ มีความรักพบเจอคู่รัก มีความรักดีๆ นะคะ เกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ สาธุ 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 ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่รักออราเคิล บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวมีนด้วยนะคะสาธุสาธุ เราจะเริ่มต้นกันที่ไพ่ยิปซีกันก่อนนะคะ ดวงชะตาความรัก ของชาวราศีมีนเป็นอย่างไร คุณคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไร ขอพลังงานไพ่ของชาวมีนค่ะ ตัวตนของชาวมีนนะคะ ไพ่ใบแรก ตัวตนของคุณชาวราศี มีนนะคะ คุณได้ไพ่ ราชินีเหรียญนะ Queen of Pentacles โอ้โห ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ ออร่าพุ่ง ออร่าจับมากๆนะคะ ชาวมีนนะ หลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เป็นคนที่ perfect นะคะ เพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติรูปรูปสมบัตินะคะ เต็มไปด้วยพลังงานที่ มีความเปล่งประกายนะคะ มีแรงดึงดูดนะ ใครหลายๆคนจะ หลงไหลใน เสน่ห์ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะ หรือกิริยามารยาทการวางตัว นะคะ ผิวพรรณ นะคะ หน้าที่การงานคุณก็ดี นะคะ หลายๆคนเป็นหัวหน้าเป็น ผู้จัดการเป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหาร เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์นะ รวมถึงคุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งเลย ในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะ เป็นคนหาเงินเก่งมากนะคะ แล้วก็เป็นคนใช้เงินเก่งมาก เช่นเดียวกันนะคะ ใช้ของดี ใช้ของหรูหรา ใช้ของแบรนด์เนมก็ได้นะคะ หรือ เอ่อ คุณอาจจะไม่ได้ใช้ของแบรนด์ แต่คุณก็แบบ ใส่อะไรหรือว่าใช้อะไรมันก็ดูดี ดู perfect ดู complete เหมาะเจาะแหมะแจะอะไรกับคุณไปหมดเลยนะคะ <laughs> ชาว ราศีมีนนะ มีเสน่ห์มากๆช่วงนี้นะคะ ราชินีเหรียญนะ หาเงินเก่ง ใช้เงินเก่งนะ perfect นะคะ มีแต่คนอยากเข้าใกล้ มีแต่คนอยากได้คุณเป็นเจ้าของนะ ชาวมีนนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ไพ่ใบต่อมา ห้าเหรียญ มีนหลายๆคนผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือรู้สึกไม่เติมเต็มทางด้านความรัก ต้องการใครเข้ามาในชีวิต ต้องการคู่แท้ ต้องการคนที่รักคุณอย่างจริงใจ นะคะ อยากจะพบเจอคนดีๆสักคนหนึ่ง นะ ราศีมีนนะคะ คุณอาจจะมีความหลัง มีความรักที่ไม่สมบูรณ์ในอดีตนะคะ ชาวมีนหลายๆคนอาจจะโสดอยู่นะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้อาจจะโสด โสดมานานนะคะ หรือแต่งงานช้า เออ หรือบางคนหย่าร้างเลิกราอะไรอย่างนี้ได้เช่นเดียวกัน ไพ่ใบต่อมาห้าไม้เท้า ชาวมีนเนี่ย คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นคนที่ปากกัดตีนถีบ เป็นคนดิ้นรนต่อสู้นะคะ กว่าจะมีวันนี้ได้ กว่าจะประสบความสำเร็จได้ คุณก็ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะ นะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่บางจังหวะก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนเช่นเดียวกัน นะ ไม่ยอมใครง่ายๆ ชอบงัด เออ นะคะ ชอบงัด ชอบอะไรอย่างนี้นะ รวมถึง ในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะมาก นะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ย จะมีคนมาสนใจคุณเยอะ นะคะ คนที่จะมาลงสนามแข่งขันเนี่ย ในความรักครั้งนี้ก็จะมีตัวเลือกอะไรหลายๆ หลายๆคนมากมายเลย คุณอาจจะเลือกไม่ถูก นะคะ แปดเหรียญ คุณเป็นคนขยันนะ ชาวมีน เป็นคนขยันขันแข็งนะคะ เป็นคนทำมาหากินเก่งนะคะ ปั่นเงินปั่นทองได้ดีมากๆ ในเดือนนี้คุณก็จะมีโชคลาภทางด้านการเงินนะคะ ธุรกิจการลงทุนนะ หรือใครหลายๆคนอยู่ในธุรกิจแวดวงที่เป็นลักษณะเงินต่อเงิน Wealth Management นะคะ เทรดหุ้นอะไรอย่างนี้ได้นะคะ หรือว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่นะ ชาวราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เงินทองจะไหลมาเทมานะคะ คุณอาจจะมีช่องทางในการทำมาหากินเยอะแยะมากมายนะ รวมถึงคุณเนี่ยอาจจะได้เดินทางไกลได้ด้วยนะคะ ชาวราศีมีนนะ อาจจะพบเจอคู่ครองคนรักจากทางไกลก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณมีโอกาสได้เดินทางอาจจะไปเจอกันในต่างประเทศก็ได้ หรือว่าพบเจอกันระหว่างการเดินทาง การขึ้นเครื่อง การนั่งรถอะไรอย่างนี้นะคะ ชาวราศีมีน The Fool เนี่ยคือคุณค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่แบบว่ายังไม่ให้เขาเรียกว่าไม่ให้ความหวังใครอะนะ ชาวราศีมีนคุณอาจจะวางตัวเป็นกลางๆ อยากมีแฟนมีคนรักอยากอยากถูกเติมเต็ม อยากจะมีใครเข้ามาดูแล แต่คุณเนี่ยยังเป็นลักษณะที่แบบว่าเปิดโอกาสให้กับคนอื่น เปิดโอกาสให้กับตัวเองในการพิจารณาเลือกเฟ้นนะคะ ชาวราศีมีนนะ The Fool เนี่ยนะมีโอกาสเดินทางไกลด้วย หรือว่าพบรักทางไกลได้ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นยังไง สามดาบ โอ้โห เขาคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นนี่ก็เฮิร์ตมานะ ชาวราศีมีนนะคะ โดนทรยศหักหลังมาเหมือนกัน เจ็บมาเยอะ โดนมาเยอะเช่นเดียวกันนะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้ เมษสิงห์ธนู เออ โดนมาเยอะ เจ็บมาเยอะ หรือเพิ่งผิดหวัง เพิ่งหย่าร้าง เพิ่งถูกทรยศหักหลังมานะคะ หรือว่าเพิ่งสูญเสียคนรักก็ได้นะ เขาหรือเธอคนนั้นของคุณน่ะ เออ เป็นชาวธาตุไฟนะ เป็นคนที่แบบว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ มีวิบากกรรมทางด้านความรักเช่นกัน อ่ะ ไพ่อะไร หกดาบ อ่ะ ชาวมีนคุณจะพบเจอความรักทางไกลนะคะ เขาคนนั้นก็เป็นคนทางไกล เป็นคนแดนไกล เช่นเดียวกัน เป็นคนค่อนข้างมีเหตุผลนะ คนคนนี้ เออ เป็นคนค่อนข้างมีเหตุมีผล หรือบางทีเนี่ย เขาอาจจะดูเหมือนเป็นคนเงียบๆนะคะ มีเหตุผล แต่ก็ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะ เป็นคนแบบพูดแบบพูดน้อยอ่ะ แต่ถ้าพูดทีก็หนักเลยนะ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นของคุณเนี่ย บางทีก็เป็นเลือกที่จะเงียบก็ได้ เออ นะคะ บางครั้งมีความรู้สึกไม่สบายใจ เขาก็อาจจะแบบว่าเงียบหายไปสักพักหนึ่ง อืม นะคะ ไพ่ใบต่อมา The Lover โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ชาวราศีมีนนะ เขาเนี่ยเป็นโซเมทของคุณนะ เขาเป็นคู่ของคุณนะ ตามหากันมานานแล้วนะ จะค้นพบกันเจอนะคะ ในชาตินี้นะ ราศีมีนนะ เหมือนที่ ดวงดาวบอกเลย มันจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่าง ไม่เพียงแต่คุณนะคะ เขาก็เช่นเดียวกันว่า มีความรู้สึกอะไรบางอย่างว่าคนคนนี้เคยเจอกันมาที่ไหน หรือว่า มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง หรือว่ามีความ ดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบหลงรักคุณนะคะ ชาวราศีมีน The Lover อะนะคะ The Lover มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นคู่ของกันและกันนะคะ The Moon อืม เขาเคยผิดหวังในความรักมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีซิกเซนส์ลางสังหรณ์นะคะ รวมถึงบางครั้งเนี่ย เป็นคนที่คิดมาก เป็นคนคิดมาก เป็นคนคิดลบได้นะ นะคะ เป็นคนคิดมาก เป็นคนคิดลบได้ แต่ตัวเขาเองเนี่ยจะทุ่มเทความรักให้กับคุณนะคะ ชาวมีน คุณพบเจอคู่รักที่เป็นคนที่ ใจใหญ่สายเปย์แล้วนะ นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากก็จริงอะไรก็จริงนะคะ แต่สำหรับคุณแล้วเนี่ย เขาจะให้ได้เท่าที่เขาจะให้ได้เลยนะคะ เขาจะเปย์ เขาจะทุ่มเท แรงกายแรงใจทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะพัฒนาพัฒนาได้นะคะ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ รู้สึกว่าคนนี้คือใช่นะคะ เขาก็รู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกัน นะ ชาวราศีมีนนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว แฟนของคุณหรือว่าคู่ของคุณเนี่ย เขาก็จะทุ่มเทให้คุณ อย่างมากเลยนะ อย่างมากมายเลยนะคะ แล้วคราใดที่แบบว่ามันมีความไม่เข้าใจกันอะไรกันเนี่ย เขาก็จะเลือกเป็นฝ่ายที่เงียบนะ ชาว ราศีมีนนะคะ เรามาดูนะ ชาวมีนไพ่รักออราเคิลอยากบอกอะไร อืม ชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ รักออราเคิล บอกได้ดีมากเลยนะคะ คือตัวเขาเนี่ยเดินทางมา เดินทางมาคนเดียวแบบเดินทางในเส้นทางชีวิตที่เดินคนเดียวมานานมากแล้วนะคะ ตอนนี้เขาอยากได้คุณเป็นผู้ร่วมทางที่จะเดินทางไปกับเขาไปไหนก็ได้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเขาคิดว่าไปไหนก็ได้ ขอให้มีคุณอยู่เคียงข้าง เป็นเพื่อนร่วมทาง เป็นเพื่อนร่วมชีวิตกับเขาตลอดไปนะคะ ชาวราศีมีนขอให้คุณพบเจอความรักดีๆแบบนี้นะคะ พบเจอคู่แท้ของคุณแบบนี้ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะคะ ขอให้เรื่องราวดีๆแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้ความรักดีๆแบบนี้เป็นของคุณ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ